ใครนะที่กำลังมองหา Isuzu D-Max ตัวยกสูงโฉมหน้าปี 2019 นะ ราคาเบาๆ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์มีประวัติไม่มีประวัติก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้บอกเลยลูกค้าจ๋าตลอดปี 65 นะคะ ผ่อนแค่ 7,000 นี่ ฟังไม่ผิดตลอดปี 65 นะคะ ผ่อนแค่ 7,000 บาทเท่านั้น คันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ 550,000 บาทนะคะเน่ๆจัดโปรโมชั่นให้เลยสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้โฉมปี 2019 เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นตลอดปี 65 ตลอดปี 65 ตลอดปี 65 65 65 65 1 ปีนะคะ ลูกค้าผ่อนคันนี้แค่ 7,000 โอ้ 7,000 บาทเท่านั้นและฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ให้ดูเลยโฉมหน้าสวยๆ แบบนี้นะคะ เป็นสีดำตัดกับโครเมียม สวยมากนะคะ ตาไฟมีไฟ daylight มาให้ รมดำมาให้แล้วเรียบร้อย เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ และให้ดูที่ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกมีโครเมียมแต่งมาให้แล้วเรียบร้อย สวยมาก สวยมากนะคะ ใครอยากได้ราคาเบาๆ ราคา soft ๆ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ คันนี้ได้เลย มาดูกันที่ล้อหน้าครับผม ล้อนะเป็นแม็กอัลลอยจาก Isuzu เลยนะคะ ยางเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้น 4 เส้นเลย ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว 4 เส้น ฟังไม่ผิด นี่ ไปค่ะ ไปดูด้านข้างรถกัน ตัวนี้เป็นตัว Highlander อย่างที่เนเน่บอกนะคะ เป็นตัว Highlander นะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และนี่เลย มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วทุกคน สีสวยมากนะคะ สีดำแบบนี้ถ้าเป็นปกติถ้ารถไม่สวยจริง ๆ นะ สีดำๆแบบนี้เห็นรอยขนแมวชัดมาก แต่คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นความสวยของรถดิฉันไหมคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะ ต้องจองกับเนเน่เท่านั้นค่ะ ใครจองกับเนเน่วันนี้นะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันและนี่เห็นอะไรไหมคะ มีคิ้วมาให้แล้วนะคะ แล้วด้วยความที่เขาเป็นตัวสูงนะ มีบันไดมาให้ด้วยนะจ๊ะ ไปค่ะไปดูด้านข้างกัน ระหว่างเดินไปคุณเห็นสีรถไหมคะ สีรถดิฉันสวยมากนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ 550,000 บาทค่ะ 550,000 บาทจัดโปรโมชั่นให้เลย คันนี้ผ่อนแค่ 7,000 บาทเท่านั้นจ้ะตลอดปี 65 ตลอดเลย ผ่อนตลอดปี 65 นะคะ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ด้านบนแม็กไลเนอร์เป็นของ Isuzu แท้ไปเลยนะจ๊ะ ทุกคนคะใครไม่อยากพลาดคันนี้นะคะ รีบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และรีบโอนจองมาได้เลย เข้ามาไม่ได้มีบ่อยๆ เพราะว่าอะไรกว่าจะหารถสวยๆ แบบนี้ได้คันหนึ่งมันยากนะจ๊ะทุกคนจ๋ามันยากมากเลยนะ แล้วมาจัดโปรโมชั่นให้ถูกๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นรีบจัดรีบจองเลย เปิดภายในโชว์หน่อยจ้า นี่เลย คันนี้เป็น Space Cab นะคะ เปิด cab ได้นะ แล้วคุณเห็นอะไรไหมคะ นี่ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายนะ เวลาทำน้ำหกทำอะไรหกนะคะ เช็ดปาดสะอาดเลยนะคะ ขยับนิดนึง จะได้ให้เด็กอ้วนเข้าไปนั่งกันได้แบบง่าย ๆนะคะ นี่ บอกแล้วบันไดมีไว้สำหรับคนขาสั้น เวลาเดินขึ้นมาเห็นไหมเข้าง่ายนะคะ นี่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะจ๊ะ ขับคืนขับคืนอย่างนี้เลย คันนี้นะคะเป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดเด้อทุกคน เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะคะ และเมื่อมองขึ้นไปด้านบนนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยเด้อ นี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ซื้อออกไปก็คือกรีดกายแกะเองเหมือนซื้อป้ายแดงเด้อเดี๋ยวเน่ๆจะพาดูเลขไมล์ค่ะทุกคน คันนี้นะ เลขไมล์อยู่ที่ ยังไม่มา คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ โอ้คือหน่อยแท้46,000นะคะ 46,266 กิโลเมตรเท่านั้น 46,266 กิโลเมตรเท่านั้น น้อยบอกน้อยเยอะบอกเยอะเราบอกลูกค้ากันตามความเป็นจริงนะคะ ใครอยากได้โทรหาเน่ๆเลย โทรหาเน่ๆเลย ข้างๆสวยข้างในสวยเพราะฉะนั้นห้องเครื่องต่อเลยจ้ะ ตามคอนเซปต์ห้องเครื่องก็ต้องเป๊ะเวอร์ต้องอลัง ไม่สวยไม่ขาย นี่แค่เปิดมาใช่ไหมคะ โอ้โหก็รู้แล้วว่าแคนไม่ถึง <laughs> แค่เปิดมาใช่ไหมคะทุกคนให้ดูเลยคันหน้าเดิมคันหน้าสวยนะคะคันนี้เป็นเครื่อง DDI Blue Power นะคะคันนี้เป็นเครื่อง DDI Blue Power นะ ใครนะที่ชอบนะ ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยนะคะคันหน้าเดิมห้องเครื่องเดิมแผ่นเพจสติกเกอร์มอกยังอยู่รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะ อยากได้รีบโทรหาเนเน่นะคะ เบอร์โทรเนเน่ปักไว้ให้ที่หน้าจอแล้วเฮ้อ ทำบาปเนาะทำบาปน้องเนาะ ใครนะคะที่สูงกว่าเนเน่บอกเลยว่าใช้คันเนี้ยสบายไม่ต้องขย่งขนาดนี้นะคะอ่ะอยากได้รีบโทรเข้ามาค่ะคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ลูกค้ามีประวัติไม่มีประวัติ ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ราคาตัดสดอยู่ที่ 550,000 บาทค่ะ 550,000 บาทนะจ๊ะและที่สำคัญตลอดปี 65 ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าค่ะคันนี้ผ่อนแค่ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ 7,000 ถ้วนนะ 7,000 ถ้วนนะคะ ลูกค้าค่ะอยากได้รีบโทรเข้ามาเน่ๆรอรับสายอยู่นะคะ เมื่อนึกถึงรถบ้านนึกถึงรถมือสองแบบนี้ต้องนึกถึง เน่ๆรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นจ้าสวัสดีจ้า